ไปภูเขา
ไหนบอกจะไปทะเล
ก็บอกว่าภูเขาไง
เราจะไปทะเล
ภูเขา
ทะเลดิ
ภูเขา
ทะเล
ภูเขา
ทะเลดิวะ
ภูเขา
ทะเลดิ
เจ้าช่ะ
มาดิวะ
ไหนมาลองยุดสักตั้งดีวะ เพลงมาข้าบอกแล้วไงว่าจะไปภูเขาอ่ะข้าบอกแล้วไงว่าจะไปทะเลอ่ะอย่าซะ ว่าซีตา ตายซะ
ช้าก่อนพ่อหนุ่มทั้งสอง หยุดเอาเวลาเล่นหนังจีนไปเที่ยวฟื้นฟูให้กับชุมชนในภูเก็ตให้ดีขึ้นดีกว่าไหม ฮะ
เสียมูดหมดไปก็ได้วะ
นี่คุณช่างไอวิดีโอก่อนหน้านี้เหรอนะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำมาทำไม แต่ว่าวันนี้เรามาเปิดตัวกันที่ชุมชนหนึ่งในจังหวัดภูเก็ต ที่เป็นชุมชนเกี่ยวกับการประมง มีคำโปรยเท่ๆด้วยนะ ตลาดปลา ลาโวยโวยวาย ราไว และวันนี้เว้ยคุณ เราอยู่กับคุณชายดิ๊ก
เช้าก็ออกเรือไปหาปลา กลับมาตอนเย็น หลักๆก็ทำไม่กี่อย่างทำอาชีพของครัวเรือนขายปลาสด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 ๆจากทะ
เล่
สดสดๆจากทะ
เล่
สดสดๆจากทะ
เล่
นั่นแหละเป็นที่มาของปลาสดสดๆหมู่บ้านชุมชนเล่าแถมมีโอท็อป ปลาแดดเดียว จำนวนมากมาย นะกินแล้วร่อยจังหู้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 นั่นแหละ ส่วนนั้นหลอก ไว้ดักปลาทำมาเป็น10 ปี
หน่วยโปโยไปตรงอื่นไป ไปเลย ไปเชี่ยวๆไปไปเลยไปเลย
ชุมชนต่อมาเลยคุณ คือชุมชนบ้านบ่อแร่ บ้านบ่อแร่เนี่ยถือได้ว่าเป็นอีกชุมชนหนึ่งที่มีประวัติยาวนานมากของภูเก็ต และยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยว เชิงระบบนิเวศ อย่าลืมแวะเที่ยวคลองมุดง สถานที่พักผ่อนหย่อนใจทางธรรมชาติ
ลุงตกปลาอะไรได้บ้างครับ
ปลาไหลไม่ได้ตก กูตกแต่ปลาใต้ แอกตาดูเอาเองตาห้าไม่ตาเออ
ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง
ลงเรือน้อยลอยวน พอถึงบางทนก็ขายหอย
ไอ้พวกหนุ่มพวกนี้มันมาถ่าย
ถ้าหากคุณยังตามผมอยู่แล้วก็ ตอนนี้เรามาถึงสะพานที่เขาเรียกได้ว่ามีลิงกันแล้ว มีลิงไม่พอ ยังมีปูอีกต้องมอบเพลงให้แล้วแหละ
ดูดูให้ดี
มีอะไรให้ดู มีลิงให้ดู รูปปูก็มี ผมอยากแนะนำเลยเว้ยคุณ ให้คุณมาถ่ายรูปที่กำแพงป่าโกงกาง ถ่ายรูป silhouette สวยมาก และคุณยังต้องอยู่กับผมต่อ ผมจะพาคุณไปที่จุดชมวิว 360 องศา บนยอดเขาขาด บอกเลยว่าเห็นวิวแบบ ก็แอบปัง และยังไม่หมดคุณ ผมลืมแนะนำคุณ ถ้าคุณเหนื่อยแล้วก็อย่าลืมไปที่ตลาดนะ
เมืองเก่า ภูเก็ต
อะไรของผมวะคุณผมก็ไม่เข้าใจตัวเองพูดอีกชุมชนหนึ่งอยู่แล้วโผล่ไปอีกชุมชน
ค่ายไม่ค่อยดีนะแต่ก็ค่ายได้เรื่อยๆอ่ะ
ยนต์เมืองเก่าเล่าความหลังสัมผัสวิถี เสน่ห์เมืองทุ่งคาเมืองเก่าภูเก็ต ชุมชนต่อมาเลยคุณนั่นคือชุมชนบ้านบางโรง
บาดอยู่ข้างล่างบางบาดอยู่ข้างล่างไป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 
ก็ขอสวัสดียินดีต้อนรับสู่ หมู่บ้านชุมชนบางโลงของเรามีประกอบอาชีพหลักๆหลายอย่าง ประมงก็มีกระชัง โรงแรมรีสอร์ทไปไหนอะบ้าวลุกขึ้นมาก่อนแป๊บนึงอะ รีสอร์ทโฮมสเตย์อาชีพของชุมชนเราคือเลี้ยงแพะเพาะหญ้าทะเล แล้วก็ยังมี
สวนยางพารา
โอ้ที่นี่เอาสวนยางไหมครับ
เอามา
แล้วก็สับปะรดเราไม่เหมือนที่อื่นนะปกติที่อื่นเนื้อผสมน้ำของเราน้ำล้วน
เรื่องสับปะรดผมล้อเล่นนะครับบาง
แบะ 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 แบะ
จะสังเกตได้ว่าในคลิปนี้ที่ผมพาเที่ยวนั้นเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของทั้งหมดในจังหวัดภูเก็ตเท่านั้นและยังมีชุมชนท่องเที่ยวอีกมากมายมากมายจริงๆชุมชนต่างๆในภูเก็ตเขากำลังฟื้นตัวกันอยู่เพราะฉะนั้นอย่าลืมจูงมือบุตรฉุดมือหลานประสานมือแฟนควงแขนคนรักนัดพบคุณรู้จักในบรรยากาศแบบภูเก็ตบรรยากาศแบบภูเก็ตบรรยากาศแบบภูเก็ตอย่าลืมมากันเยอะๆนะครับ